สบายดี สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวຊຳເໜືອ Channel. มื้อนี้ฝนตกหนักแฮงเนาะทุกคนเนาะ เป็นมื้อที่ฝนตกหนักแฮงแล้วก็ฟ้าลมเนาะทุกคนเนาะ ດຽວນີ້ນ້ອງຕຸກກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້າ ຊິຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມໄວ້ເຊີບ້ານມື້ອື່ນເນາະ. ແຕ່ວ່າເນາະ ດຽວນີ້ນະ ຄືບ້ານນ້ອງຕຸກອຶ້ນໝົດເລີຍ. ບ້ານນ້ອງຕຸກ ຫຼືວ່າເຮືອນຄົວນ້ອງຕຸກນັ້ນປຽກໝົດເລີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໜຶ້ງເຂົ້າໄດ້ແນວໃດເນາະ. ມາເບິ່ງນຳດຽວເລີຍເນາະທຸກຄົນ ປຽກໝົດເລີຍ. ຝົນຕົກໜັກມາກເລີຍ. ໃນເຮືອນປຽກໝົດເລີຍ ແລະກະເຮືອນຄົວຂອງນ້ອງຕຸກ ຝົນຕົກໜັກແຮງ. ວ້າຍ ອຶ້ນ ຂຸມໄຟກະມອນໝົດແລ້ວ. ບໍ່ຮູ້ຊິໄປເຮັດປູວັນເດີເນາະ. ປຽກໝົດເລີຍ ຄົນເອີຍ. ຂຸມໄຟກະຄວັນງູດໆ. ຝົນຕົກແຖວເຕົາທີ່ຕົ້ມເຂົ້າຕົ້ມເນາະ ປະມານນີ້ ປຽກໝົດເລີຍ. ຢ້ານເຮືອນຄົວລົ້ມລົງເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄປຢູ່ກວ້າງກ່ອນ. ໂອ້ໂຫ ຝົນ ປຽກໝົດເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ແຖວນີ້ເບິ່ງໃນເຮືອນ ໃນເຮືອນນ້ຳພະເຂົ້າມາ. ບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ລົດຈັກເນາະ. ດຽວນີ້ຝົນຕົກໜັກແຮງ ປຽກໝົດລະ. ອີແມ່ນອນຕຸ່ມໂຮມຢູ່. <laughs> ໃຜຟັງຢ້ຽມເບິ່ງນະ. ຢູ່ເຮືອນຄົວສະອຶ້ນແມ່ນເຫລອ? ຈັກຢູ່ບ່ອນໃດ. ຝົນຕົກໜັກແຮງ ບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ລົດຈັກເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ຕາກຝົນໄວ້ແບບນັ້ນ. ມື້ອື່ນຈະໄດ້ເຮັດບ່ອນໄວ້ລະ. ປຽກ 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 ປຽກ.
มีเงินแล้วเฮ็ดอันมุง แต่ว่าเอาเงินก็มาแล้วบัดนี้ โอ้ ทุกคน ฝนตกหนักมากเลย แต่คุ้มภัยน้องตุ๊กจะรอดไหมนั่นน่ะ เปียกหมดเลย เพื่อนหัวเนาะทุกคน โอ้ย นี่เนาะทุกคน ข้าวที่น้องตุ๊กนึ่งเมื่อกี้ แต่ว่าเปียกหมดเลยน้องตุ๊กน่ะ อีแม่ได้เสิร์ฟน้ำตาล แล้วก็เกลือเนาะ บ่มีกะทิ ก็เลยว่าเสิร์ฟเท่านี้ก็พอแล้วเนาะ <laughs> ทุกคนเนาะ เฮ็ดเท่าที่เฮามี
มันคือมะพร้าว มันคือกะทิ
นี่ล่ะก็กำลังคั่วเจอเนาะ แม่เสิร์ฟน้ำตาล
เสิร์ฟหน่อยนึง
แม่ได้ว่าน้ำตาล
เสิร์ฟแล้ว
แม่น้ำตาลอันมะพร้าวเสิร์ฟ
เสิร์ฟน้ำตาลทรายสลัด คือหน่อยนึง
แม่น้ำตาลทรายเสิร์ฟ
เสิร์ฟหน่อยนึงลูก เสิร์ฟหลายแล้วหวานแฮง
เออ อีแม่คั่วมะพร้าวไปเนาะทุกคนเนาะ จักหน่อยนิดนึงเฮาก็จั่งมาห่อ ไปห่ออยู่กงเฮือนเนาะ
ต้องอันน้อยโพด ให้สองลัง
จ้า มาห่อข้าวต้มทุกคน เหยียบไปเนาะ ขาตั้งกล้องนี่ได้ บ่เห็นหัว เอาไปไกลๆ นึง เออ
โอ้ย น้องขี้หายเลย
ต้องบ่คัก
ต้มไข่ต้มถ้วยพุ้น ลวกสัก
ใส่มือเลย โคตรขนาด
ใส่มือนะ บ่เอามือเฮ็ด เฮ็ดเอาเด้อเฮ็ด
เสียงเมียเลยแม่ แม่แล้วยังเป็นจังแม่เลยนี่ เสียงเมียนะเรา บ่มือเฮ็ดเอาเลย ก็แม่นความ กันบ่เอามือเฮ็ดก็จักสิเอาได้เฮ็ด คือว่าเด้อ อุ้ย แตกอะแม่
แตกอันนี้จังว่าเอาไปอันนั้นมันก่อนไป
ต้มน้ำลวกซะ
ต้มน้ำลวกก่อนไป ห่อบ่ได้
แค่มันห่อทางนี้บ่ เฮาไปห่อทางนี้กันเลย ห่อทางซ้ายเนาะ
นี่แตกจังซี่
นี่ทุกคน งามเหรอ อันนี้คือของน้องตุ๊กห่อเด้อ เด้อ เด้อ สวยไหม พอจะได้ไหม พอจะเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มได้บ่ <laughs> บ่ได้ ก็อดทนหน่อย ได้ ถ้าเฮ็ดแท้ก็ได้เนาะแม่เนาะ สิเฮ็ดห่อข้าวต้มเยอะอีแม่ก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ห่อเอาไว้
มัดไว้ให้จุยแม่ ใส่อันไปเฮ็ดได้มา แม่มีนอน นอนซะนะแม่ เดิกแล้วเด้ คันมัดซะนี่มาสนิมโตก็บ่เป็น ปานนั้นแล้วจะเฮ็ดกันอยู่หลายอยู่สิบ่ โอ้ อันใดก็บ่เป็น อยู่ขวดโตก็ขลำย่างนี่ก็นอก อะไรกันน่ะ
สวยนะจ๊ะ อย่าบอกให้
ต้องมัดแน่นๆ มันก็จะแน่น
ก็ยังหน่อยเดียวนึง มื้ออื่นขอนำเขาก็ได้ ใส่มะพร้าวหลายๆ จั่งแซ่บ แค่ใส่มะกล้วยก็แซ่บแล้วเนาะ ข้าวต้มพัดใส่มะกล้วย
เฮ็ดตั้งแต่โต นี่น้อยบ่เอาคันฮ่มไปเถอะ ไปถามเบิ่งป้าสุ อันนี้ ซื้อเอง เลือกก็เอามาห่อกระเทินหน่อย
สวยไหมทุกคน นี่ของน้องตุ๊กเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งของอีแม่แล้วมาเทียบเดียว <laughs> นี่ไง สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย ข้าวต้มพัด ถ้าห่อตองหลวงอันนี้ก็งาม นี่ โอ้ย คือเดียวดอกแม่ของเฮา
แม่ผู้ห่อตองหลวง
แม่ผู้ห่อตองหลวง นี่ห่อตองงาม แม่ห่อตองดิบ
ที่มีสักสามสี่เบอร์มันก็จะเหลือ
แล้วละจ้าทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่ง จำได้ไหมว่าของน้องตุ๊กอันไหน เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ไง สวยๆ ทั้งนั้นเลย ของน้องตุ๊กอันนี้ค่ะ บ่แม่น แม่นเนาะ บ่แม่นอันนี้
ตั้งน้ำเทื่อนึง
เป็นนึ่งก่อน ทุกคน ขอตัวเอานี่เป็นนึ่งก่อนเด้อทุกคนนะ นี่เนาะทุกคน นึ่ง น้องตุ๊กบ่ได้นึ่งเสื้ออันเตาไฟอันนั้นละเนาะ ตุ๊กนึ่งเสื้อหม้อกระทะแทน เพราะว่าฝนตกหนัก เตาไฟเปียกหมดแล้วเนาะทุกคน ตอนนึ่งข้าวหั้นเกือบนึ่งบ่สุกเนาะ ก็เลยนึ่งใส่หม้อกระทะเอาซะ ขอตัวนึ่งก่อนเด้อ ปิดฝา เปิดไฟ ปิดไว้ นึ่งไว้ประมาณ 15 นาที เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะ สิเป็นแนวใด เดี๋ยวนี้ฝนกำลังตกอยู่เลยทุกคน ฝนตกหนักมาก หนักโคตรมหาหนักเลย <laughs> หากะเซามื้อเนาะทุกคนเนาะ เฮือนครัวน้องตุ๊กเปียกหมดเลยทุกคนเนาะ เด้ เปียกหมดเลย เตาไฟก็เปียกเนาะทุกคน นึ่งข้าวเกือบบ่สุก โต่งน้ำไว้เสิร์ฟก็ได้ ใสอยู่ใดนี่นะ มื้ออื่นถ้ามีตุ๊กเนาะ น้องตุ๊กจะเอามาเฮ็ดอันจุลินทรีย์ เดี๋ยวมื้ออื่นไปเสิร์ฟบาตรก่อน มื้ออื่นไปเสิร์ฟบาตรตอนเช้า มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อทุกคน <laughs> มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ บุญเข้าพรรษาเด้อมื้ออื่นน่ะ บุญเข้าพรรษา เข้าพรรษาแล้วงดเหล้างดเบียร์ <laughs> เนาะทุกคนเนาะ รอถ่าไปอีก 15 นาที ທຸກຄົນ ໜ້າຈະເປັນແລ້ວເນາະ. ສຸກແລ້ວຈ້າ. ຖາມແມ່ກ່ອນ ແມ່ຊິຊີມບໍ່? ອີ່ແມ່ກໍບໍ່ຊີມເນາະ ແລ້ວນ້ອງຕຸກກໍບໍ່ຊີມ ເພາະວ່າມັນດຶກແລ້ວ ດຽວນີ້ປະມານ 3 ທຸ່ມ. ດຽວປິດໄຟກ່ອນເນາະ ດຽວໝ່າເຂົ້າແລ້ວກໍຊິນອນ. ໄປໝ່າເຂົ້າກ່ອນ ໝ່າເຂົ້າໃສ່ບາດອື່ນ. ຝົນກໍຍັງຕົກຢູ່ເນາະທຸກຄົນ. ໝ່າເຂົ້າຈ້າ ໝ່າເຂົ້າ ຖ້ວຍໜຶ່ງ ຖ້ວຍປາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໄປຕັກນ້ຳຝົນໃສ່. <laughs> ຮະ? ລຸກມານີ້ນະ. ເອີ ຈະມາລຸກມານີ້ນະເດ້. ເອີ. ຝົນຕົກໜັກຈັງເລີຍ. ມື້ອື່ນດຽວເຮົາມາເຊີບາດເຮັດບຸນນຳກັນເດີທຸກຄົນ. ເຊີບາດບຸນເຂົ້າພັນສາ ງົດເຫຼົ້າງົດເບຍເຂົ້າພັນສາເດີ. ນ້ຳຝົນນີ້ເສືອໆເນາະທຸກຄົນ ໃສມາກ ເສືອມາກ. ເສັດແລ້ວຈ້າ ເສັດແລ້ວຈ້າ ວຽກຂອງມື້ນີ້. ດຽວມື້ອື່ນເຮົາກໍຕື່ນຕີ 5 ຕີ 5 ແລ້ວເຮົາກໍອອກໄປຊື້ຂະໜົມ ຊື້ເຄື່ອງເຊີບາດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຊື້ທູບຊື້ທຽນປະມານນັ້ນນະທຸກຄົນ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປເຊີບາດບຸນເຂົ້າພັນສານຳກັນເດີ ໄປເຮັດບຸນນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ດຽວມື້ອື່ນເຮົາມາເຈີກັນຕອນທີ່ຕື່ນ <laughs> ເອົາໄປເຊີບາດ ແລ້ວກໍຈະເຮັດງາມໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ທຸກຄົນ. ສ່ວນມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກຂໍຕົວໄປນອນກ່ອນເນາະ. ຄລິບນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຊິໄດ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ. ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຕຸກເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດ້ເນາະ. ບາຍ.